สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดทุกท่านนะครับ พบกันอีกนะครับสำหรับแนวทางเลขดับนะครับวันนี้ก็จะมีเลขดับ ที่ได้มาจากช่อง YouTube นะครับที่ทางช่องได้พิจารณาดูแล้วนะครับก็ดับดีดับ ถือว่าแม่นอีกสำนักหนึ่งครับก็เลขดับ เด็กภูไทยดับพิฆาต ผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับแล้วก็มี เจ้าอื่นๆอีกนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง เริ่มต้นที่ชุดแรกเลยนะครับ เป็นเลขดับของปู่เขาใหญ่นะครับจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับนี่นะครับเป็นเลขดับประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี้นะครับเป็นเลขดับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ จับคู่ให้เรียบร้อยครับมีดังนี้ครับ มีแปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์สามสามศูนย์ สามหกหกสามหกเก้าเก้าหก เก้าสองสองเก้าสองห้าห้าสอง ห้าสี่และก็สี่ห้าครับ หลังจากนั้นนะครับปู่เขาใหญ่ก็ให้ตัวเลขเด่นมาเช่นกันครับ ก็ ปู่บอกว่ามีเลขสายลับนะครับเลขสายลับก็คือสี่สามเก้าหกเนี่ยนะครับมาแน่นอนนะครับอย่างน้อยตัวหนึ่งนะครับ เลขเด่นของปู่ก็จะมี เลข ห้ากับเลขเจ็ดนะครับก็เลยมาจับใส่กับเลขลับปู่เขาใหญ่นี่แหละครับ ก็จะจับคู่เด่นก็จะได้เจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดห้าสามสามห้าห้าเก้าเก้าห้าครับ แปดชุดตัวเลขนะครับ ก็ถ้า เลขสายลับของจะของปู่เขาใหญ่นี่จะมาด้วยกันถ้าเป็นไปได้ก็ปู่ก็บอกว่ามาสามเก้ากับเก้าสามนั่นนะครับที่จะเป็นไปได้ นะครับ นี่ครับชุดตัวเลขที่ให้ไว้แปดคู่ ถ้าสิบคู่ก็รวมเก้าสามสามเก้าครับที่น่าจะเป็นไปได้ในงวดนี้ มาดูเลขดับ ของผีเสื้อเทวดาให้โชคกันบ้างครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ชุดนี้ก็ งวดที่ผ่านมาให้สองนะครับก็ผ่านนะครับครั้งนี้ครั้งที่เก้าสิบห้าครับดับบนให้ร้อยสิบหน่วยบนไม่มาคือเลขสี่นะครับ มาดูเลข เด่นกับเลขดับของเซียนพ่อหลองบ้างครับแถวบนนะครับเป็นเลขเด่นนะครับที่จะมาด้วยกัน นะครับมีเจ็ดมีแปดมีห้าครับ ถ้าเลขวิ่งนะครับเก้ากับหนึ่งนะครับส่วนตัวเลขดับนะครับ เลขดับที่จะไม่มาด้วยกันนะครับ มีศูนย์มีสองมีสามมีสี่มีห้าเอ่อมีศูนย์มีสองมีสามมีสี่แล้วก็มีหกนะครับ แถวล่างเนี่ยนะครับจะไม่มาด้วยกันนะครับไม่สามารถนำมาจับคู่กันได้นะครับแต่สามารถที่จะนำไปจับคู่ข้างบนได้นะครับ ลองดูครับคู่ข้างบนนะครับเจ็ดแปดห้าเก้าหนึ่งนะครับชุดนี้ จะเป็นชุดตัวเลขเด่นนะครับสามารถมาด้วยกันได้นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งบนล่างก็จะมีเก้ากับหนึ่งนี่แหละครับ มาดูกันต่อของช่างโน้ตชอบคำนวณบ้างครับเป็นตัวเลขดับทั้งไปและกลับนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนี้แหละครับ เลขดับบนนะครับสูตรหนึ่งก็จับคู่ให้แล้วมีแปด สอง สอง แปด เก้า สาม สาม เก้า ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สูตรที่สองก็เป็นห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด สอง สอง แปด เก้า สาม สาม เก้า สูตรที่สามก็จะได้ห้า ห้านะครับ ก็นำไปพิจารณาดูแล้วกัน มาดูเลขดับชุดนี้กันบ้างครับเนี่ยครับ ก็ ข้างบนนะครับก็จะมีเลข ดับนะครับ เลขดับล่างก็คือ เลขสี่นะครับ ก็เลข ดับของ ครับชนะพลศูนย์เลขดับคนรวยช่วยคนจนเก้าดับล่างแมงปอสี่ดับล่างท่านเนตรนี่ก็สองกับหก นี่นะครับชุดเต็มของเลขดับล่างของแอดแมงปอนะครับวันนี้ให้ดับสี่นะครับวันที่แล้วให้ดับแปดก็ผ่าน มาดูกันต่อที่เลขดับสิบหน่วยบนของไผ่สีทองกันบ้างครับ ดับสิบหน่วยบนไม่มาของไผ่สีทองก็คือ เลขเจ็ดนะครับ ส่วนชุดตัวเลขดับล่างของไผ่สีทองก็ให้หนึ่งเป็นเลขดับนะครับ เลขดับ หลักหน่วยนะครับของนักรบอิสระนะครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนี้ก็ให้ดับศูนย์นะครับ ศูนย์ไม่มานะครับ หลักหน่วยบนนะครับ ของนักรบอิสระ มาดูผลงานของเจ้านี้กันบ้างครับเป็นตัวเลขหลักสิบนะครับหลักดับหลักสิบ ตัวเดียวโดดๆครับดับมาสถิติค่อนข้างดีทีเดียวเชียวนะครับวันนี้ลงให้ท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางอีกอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ เลขดับหลักสิบนะครับของเจ้านี้หลักสิบบนให้หลักให้เลขศูนย์นะครับดับหลักสิบบน ตามต่อกันด้วยเลขดับหลักหน่วยบนนะครับดับหลักหน่วยบนก็ ให้เลขสองนะครับดับหลักหน่วยบน มาปิดท้ายคลิปวิดีโอนี้กันด้วยเลขดับ หลักสิบบนนะครับ ประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับของเด็กภูไทยครับ วันที่ผ่านมาให้สี่นะครับดับหลักสิบบนก็ปรากฏว่าผ่านนะครับ ผลงานเดินดีทีเดียวเชียวครับนี่ครับสถิติที่ให้ดูยังไม่มีผิดสักครั้งเลยนะครับ วันนี้เด็กภูไทยให้ดับหลักสิบบน คือเลขสามนะครับก็ฝากไว้พิจารณาดูนะครับชอบเจ้าไหนเลือกเจ้านั้นนะครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับทางช่องลงมาให้ท่านผู้ชมดูเพื่อ ใช้ สถิติของแต่ละเจ้านะครับมาเพื่อให้ท่านผู้ชม นำตัวเลขต่างๆไปลงทุนได้ ไม่ผิดพลาดมากนะครับจะได้มีเปอร์เซ็นต์ถูกกันเยอะๆครับก็ขอขอบคุณนะครับแฟนเพจทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ